ถ้าถ้ายำทะเลรวมมันมีสามร้อยแล้วก็ยำรวมเซตสุกสองร้อย
SunitJo Travel Channel ครับ
ไลฟ์สดเหรอ
อันที่แดงๆนี่คืออะไรนะฮะ
ตอนนี้ปิดชั่วคราวค่ะเดี๋ยวถ้าเปิด
ผงฟูนะครับบางคนถามว่าผงฟูคืออะไรก็กุ้งแห้งนะครับผสมนะ
นี่ทางนี้เป็นของเจ้าของร้านนะคะพี่หน่องนะคะสวัสดี นี่ในในในยูทูบ
โอ้ร้านนี้มีกั้งด้วย
ถ้างั้นก็เรียนเชิญเนาะเชิญมา เอาป้ายป้ายข้างบนใหญ่ชัดเจนนะคะว่าร้านยำปลาหมึกนะคะเราได้ดูการจัดเรียงของนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคนขออนุญาตปิดลำโพงแป๊บมีคนบุรีโทรมานะคะ ว่าแก อ้าว
สถานีเนื่องจากอยู่ใกล้ทะเลก็เลยมีกั้งใช่ไหมป้ากบ นี่ฮะ อยู่ใกล้ทะเล บางแสนศรีราชานะมีกั้งด้วยนะครับ นี่ สวัสดีครับรับบัตรคิวด้านในได้เลยครับเอาบัตรคิวหน่อย สวัสดีครับพี่น้องเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับมีความสุข
ไม่เหนื่อย <laughs> ตั้งแต่ตีสี่ได้ข่าว
ตั้งแต่ตีสี่
โอ้เห็นตะลูกตานะเนื่องจากว่าจะต้องปิดหน้ากากหน้ากากปิดแมสนะเพื่ออนามัยที่ดีนะ <laughs> ของทางร้านนะฮะนี่ครับ ก็เป็นเจ้าของร้านนะฮะ พี่หน่องนะร้านนี้ก็จะมีเขียนว่าบายนิ่งหน่องด้วยนะครับป้ากบยำสามแซ่บบายนิ่งหน่องนะ อันนี้จะมียำปูจืดด้วยนะฮะ อ่ามียำปูจืดมียำแหนมมีไข่แดงนะฮะไข่แดงเค็มนะ
ใส่ไว้ก่อน
อ๋อนี่เติมของไปหลายรอบแล้วนะฮะอันนี้เป็นปลาร้านะครับ อันนี้เป็นยำหอยแครงนะ
ของคุณพี่เลขห้า เลขห้ามียำแซลมอนหนึ่งกับยำมา บุกบุกห้าสิบแซลมอนละห้าสิบสองร้อย
โอ้โหน่ากินมาก
ยำรวม
เมนูนี้สุดยอดน้ำลายหกเลย
มีแดงใช่ป่ะ มีกลางด้วย
คน คนถ่ายน้ำลายหกเลยมีกั้งด้วยนะ โอ้โห
จึ้งอะสิ
จึ้งมากแม่
เออ
จึ้งมากแม่โอ้ยำรวม
อันนี้สามร้อยนะยำรวมนี่จ้ะ
ยำรวมยำรวมนะ
บินอยู่ไหนต่อจ๊ะ บินอยู่ไหนเอ่ย
อ่าคิวต่อไปครับเอาคิวให้หน่อยจ้าโอ้คิวเพียบเลยนะฮะนี่ครับ
อันนี้
คิวล่างสุดดึงออกมาเลยจ้า
พี่ไม่ไม่มีคนแล้วเหรอ นี่นะคะอันนี้ก็อยู่ข้างหน้านี่เป็นฝ่ายให้กำลังใจคุณแม่ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
ทำไมลูก
เอาใหม่เอาเอาใหม่เอา
มี เอาอย่างเงี้ย เซ็ตสุกเนาะ โอเคปลาร้าเผ็ดกลาง
ปลาร้าพริกกลางใส่กลางด้วย
ปลาร้าเสร็จปลาร้าเผ็ดกลางกั้งด้วย โอ้น้ำยำ น้ำยำแซ่บมาก
อืมแซ่บจริงทุกคน ลำไยไหทองคำลำไยไหทองคำก็ต้องสีเพสีเพสีเพเฮเฮเฮ น้ำปลาหนึ่งน้ำปลาสองน้ำปลาสามน้ำปลาสี่เลิศ
พริกเกลือ
พริกเกลือนะคะสารพัดของกุ๊กกิ๊กแล้วก็จะออกมาเป็น Power Puff Girl
ไม่ใช่ฉันโดเรมอนฉันเป็นเซเลอร์มูนจ้ะ
เธอไม่เป็นหรอกเซเลอร์มูนอ่ะ อันนี้ของน้องน้องบอสนะคะ เขาชื่อบอสเหรอ ที่ฉันยังไม่รู้จักเลยเห็นไหมเพราะแบบคุยกับเขามาแบบเป็นเดือนแล้วทุกคน
แอบใส่
ใส่จานปานีนะคะ
สูงไหมสูงไหม
ทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะ
แคมปัสช็อกโกแลตแคมปัสกาดิเย่มากเลยอารมณ์
โรยถั่วด้วย โรยถั่วด้วย
โรยค่ะโรยสาระแหน่ค่ะทุกคน พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ นี่
เขาหมุนแล้วโครมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาลูกเอาลูกเลย
ฮะ
เอาลูกใหม่
ไม่หมุนหรอ
หนึ่ง พี่น้องพี่น้องยืนคู่หน่อยเดี๋ยวทำรูปหน้าปกด้วยหนึ่งสองกรามใหญ่ไปอย่างทางนู้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เก่งแล้วนั่งบีบแล้วพอ
อ่ะหนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวเป็นรถให้
อ่ะต่อจ้า ต่อสิบ สิบหกจ้าอยู่ไหนเอ่ย
สิบหกค่ะ
กินนี่ใช่ไหมคะ ไม่ล้าเผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดนะ ใช่ค่ะ
ยำอะไรครับป้ากบ
อันนี้ยำเป็นอ่า
<coughs> ลืมเดี๋ยวทำก่อน
เขาหั่นมะม่วงเล็กเกินเล็กเกินหนูก็ทิ้งเลย
เพิ่มไหมเพิ่มมะนาวไหม
เดี๋ยวก่อน
มะนาวด้วยครับเพิ่ม
เอาเนี่ยน้องเซตก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเซตนี้ก่อน
อ่า
มันจะได้เลือกนั่นด้วยไง
<coughs>
แต่ว่าถ้าทำแบบเนี้ย หรือว่าหรือว่าหรือว่ามีสปอนเซอร์ครีมอะไรเครื่องสำอางเข้าหรือเปล่า
เดี๋ยวต่อไปนะคะช่องซีนี้นะคะจะมีรายการแบบ
หรอเดี๋ยวติดตามนะคะเดี๋ยวชีเรียก
เลยอ่ะ
ทุกคนยังไงก็เข้าไปติดตามนางนะ
เป็นไรป้ากบ
ร้อน
เอาร้อนนึกว่าเย็น
อาจจะไปนะที่หน่อย โรยก่อนนะ
เบอร์โต๊ะสิบหกใช่ป่ะครับ สองคนนะ
น้ำเลยไหม
อยากกิน
ค่ะ
ร้อนอ่ะ
เพิ่มใช่ไหม
ไม่ค่ะเขาไม่ได้เขียนลำดับให้ไม่ไม่มีเลขลำดับหนูจะได้จิกไอโฟนมานานแล้วมันไม่อัปเดตอ่าใช่ค่ะ
เออดูแล้ว
อันนี้มีรับออเดอร์
กลาง
เดี๋ยวเตรียมมะนาวซีกไว้เลยนะครับมะนาว
มีแล้วเตรียมไปแล้ว
อ่าเตรียมไปแล้ว
เตรียมไปแล้วท่านทำไปแล้ว
ปลากรอบครับ
ผักใส่จาน
ยี่สิบ
พี่น้องผักใส่จาน
อันนั้นยี่สิบครับ
เป็นข้าวโพด
อันนี้เป็นยำประกอบนะ อ่า
น่ากินมากเลย
เบอร์สิบหกเหมือนเดิมใช่ป่ะ
ใช่ ผมก็เหมือนกัน คนเขาเอาไหลบัวไหนไปหา
เบอร์อะไรเนี่ย
ไหลบัวให้ไป
เบอร์อะไร
นี่
สิบหกเหมือนกันสามอย่างโต๊ะโต๊ะไม่พอใส่นะ ใส่แล้ว
ก็ สิบเก้าจ้า
โต๊ะสิบหกครับ
สิบเก้าสิบเก้าอยู่ไหนเอ่ย
อ่ามีอันนึงที่ว่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเอาอ่ะ
ลุงเสื้อชมพูของใครเอ่ยยี่สิบเอ็ดเอาของลุงนี่ยี่สิบเอ็ด
เอาไว้กันนะ มีแชมเปญแน่ เราต้องมาฉลองกัน เออ ไม่ต้องมา รอมาไหนจะไม่ได้กินนะ
เอออยู่ตรงข้ามกับร้านโค้กครับ ร้านร้านโค้กที่ขายอาหารตามสั่งครับอยู่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จนะครับ เอ่อ ถนนจนจอมพลใช่ไหมครับ
อันนี้ยำอะไรครับป้ากบ
อันนี้ยำ กุ้งสด
กุ้งสด
ขวามือใช่ไหมโรงพยาบาลอยู่ขวามือใช่ไหม อ่าขับมาแล้วจะเจอก๋วยจั๊บอยู่ขวามือเหมือนกันห้องที่หกอะครับห้องที่ห้าที่หกอะ มีคนเยอะ
เจอ
ใช่ใช่ครับขับขับมาใช่ครับโรงพยาบาลอยู่ขวามือ
ยำอะไรอ่ะ
กุ้งสด
เดียวครับอยู่ติดถนนนี้เลยนะติดถนนนี้เลยมีป้ายประกบอยู่หน้าร้านใช่ครับ ฝั่งฝั่งเดียวกับโรงพยาบาล
แม่ลองกินยังคะ ลองกินยัง
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวหนูได้แนะนำมัน
แม่แม่ก็ทำให้เพื่อนบ้างอันนี้ใช่ไหมอันนี้
อันนี้ยังค่ะอันนี้
งั้นเก็บประกบตำหมูยอ
อ๋อ มีเหล้า
ใครอ่ะ
ยำยำทะเลรวมก็ได้
ให้ใครอ่ะ
อยู่ได้นาน
เขาสั่งแล้วเนี่ย
อ๋อเขาสั่งแล้วใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อแม่เขาสั่งมาแล้ว อ๋องั้นเดี๋ยวต่อคิวนี่แหละ อ่ะอันนี้ร้านโค้ก อ่ะเดี๋ยวคิวร้านโค้กเนี่ย
อ่ะ เฮียครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยำกุ้งสดครับ
ห้าอย่าง
ยำแหนม
ใส่ถุงเพลินเลย
อันนี้สิบเก้า
หรือว่าหลังจะไม่กินปลาหมึกยำนะ ไม่มากินร้านยำดีกว่า เออไปกินร้านที่แอดดีกว่า
ก็ตกชั้น
ต้องห้าถุง
เจ็ดต่อแถวนี้
ยำอะไร
อันนั้นยำอะไรครับ
เอาใส่ไข่แดงใช่ป่ะ ประกอบน้ำยำเมื่อกี้ใส่อะไร
ประกอบ
ประกอบประกอบยำประกอบ เอาผักแล้วก็ประกอบ
เออ ผักมันอยู่ตรงนี้มันน่ากินมันมันเย็น ผักมันก็เลยสด โหสวยเลย
ได้แล้ว อ๋อเดี๋ยวเข้ามาก็ได้
ยำหอยแครงยำแหนมคิวที่
ห้าห้ายี่ยี่ห้า
อีกอันหนึ่งได้ละ
ตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่ครับพี่น้องถึงคิว
ตอนนี้คิวที่ สิบเก้า
สิบเก้ายี่ห้า ช่วยบอกนะครับบอกลูกค้าหน่อย เหลือเหลืออีกสี่ห้าคิวห้าคิว อีกห้าคิว ครับ อ๋อ
คือถ้าส่งถ้าส่งบิลไปก็คือจบบิลไงจบจบคิว
ครับมีครับมีเอาให้หน่อย อ๋อครับครับ ข้างในก็นั่งได้นะครับข้างในนั่งได้นะ ข้างในว่างนั่งได้ครับ โอ้นึกว่าใคร อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ เอาไปสำรองนะครับ ดีนะที่มี
เหมือนคงมือเดียวเลยอะ
อืม
ค่ะแบบนี้เสร็จแล้ว
อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะร้านป้ากบยำสามแซ่บนะครับ นี่ครับ ห้ามพลาดนะมีเบอร์โทรเบอร์โทรเรียบร้อยนะฮะอยู่ ที่ข้างโรงพยาบาล สมเด็จณศรีราชานะฮะนี่ครับ คนเยอะมากวันนี้นะฮะ อยู่ข้างในก็เต็มร้านนะฮะ Thanks for watching SunitJo Travel Channel YouTube.